จะงมหอย
หอยหลายด้วยจ้ะ
อุ้ยหลายเพิงเนาะเอาหอยทั้งเบิดอันนั้นน่ะ โอ้โหมันก็น่าเก็บอยู่นะ ถุงก็กำลังเก็บหอยนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเย็นสบาย
เอารถเข้าเสื้อได้รู้รถเหลืองเนาะ
น้องอาร์มจะลงน้ำ
เอาขวัญพ่อแน่
โอ้ยมันเดือด
พ่อนี่
คืดยุคืดยาวขู่มานะ
พ่อแน่ขวัญ
คู่ทางกระมังโอ้ยเพื่อนหอยเยอะมากนี่
ขวัญพ่อแน่เรา ไม่เหลือ
หอยค่ะหอย
ไปพูดละ10หน่อย
ถุงน้ำค่ะ น่าลงให้อาบ แม้นบ่อนพะโวนะคะอันนี้ต้นก้านเหลืองนะคะ เรามาชมกันนะคะว่าตอนนี้ เกาะก้านเหลืองเป็นยังไงบ้าง คนก็นิยมมาเที่ยวกันนะคะ มาแคมปิ้งกันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ
ไปพูดละ10หน่อย
ถุงน้ำค่ะ น่าลงให้อาบ แม้นบ่อนพะโวนะก็จะประมาณนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ สถานที่เที่ยวได้ทุกคนเลย หันมาชูนิ้ว หันมาชูนิ้วสิ อะเยเยเยอะเยเยเย
ไปพูดละ10หน่อย
ถุงน้ำค่ะ น่าลงให้อาบ แม้นบ่อนพะโวนะ แม่นยุกบนต้นนี้ ต้นนี้เขากินที่บ่อน้ำมาเดือมาเดือแบบนี้กินบ่ มะเดื่อก็มีนะอ้อมกวางแค่
แล้ว มาแล้ว
มันจะขยายพันธุ์ได้เยอะมากของอยู่นั่น
เดินค่ะ
เรามาช่วยกันเก็บ อ๋อมันเป็น
เขาไม่ได้เพาะไว้
เฮาเลอได้ถุงสะ
จะกินเขา
เอารถเข้าเสื้อได้รู้รถเหลืองเนาะ
น้องอาร์มจะลงน้ำไป เย็นสบาย
ก็จัดอันนี้เขาเรียกว่าหอย
เย็นสบายชาวนา
เขาเรียกว่าหอย
เชอรี่
เชอรี่บอก
หอยเชอรี่นะคะคนก็นิยมมาเที่ยวกันนะคะ มาแคมปิ้งกันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้นก้านเหลืองนะคะ เรามาชมกันนะคะว่าตอนนี้ เกาะก้านเหลืองเป็นยังไงบ้าง เชิญมาไปเที่ยวเล่นนะคะ อันนี้ต้นก้านเหลืองนะคะ เรามาชมกันนะคะว่าตอนนี้ เกาะก้านเหลืองเป็นยังไงบ้าง ก็จะประมาณนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ สถานที่ โหหอยหน่วยใหญ่มากเลย โอ้โห เล่เล่เล่ เล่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 
โอ้ยกมาเด้อ
โหหอยหน่วยใหญ่มากเลย โอ้โห แล้ว คลิป ลูกใหญ่ๆเลย เห็นอีโยฮนะต่อหน้าหันกันใหญ่แท้ แล้ว คลิป ไปโทรเฮออูเอา เฮอน้องพิมพ์เอาถุงมาให้ช่วยหอยก็กำลังเก็บหอยนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเย็นสบาย
เอารถเข้าซื้อได้รู้รถถึงเนาะ
น้องอามจะลงน้ำ นครพนมกับน้องบอก เย็นสบาย
ก็จัดนะเขาเรียกว่าหวย
เย็นสบายชาวนา
เขาเรียกว่าหวย
เชอรี่
เสื้อหลีบอก
หอยเชอรี่นะคะ โหหอยหน่วยใหญ่มากเลย โอ้โห ก็จะประมาณนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ สถานที่ โหหอยหน่วยใหญ่มากเลย โอ้โห ก็กำลังเก็บหอยนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเย็นสบายแล้ว คลิป จะงมหอย
หวยหลายด้วยจ้ะ
อุ้ยหลายเหืองเนาะเอาหอยทั้งเบิดอันนั้นน่ะ โอ้โหมันก็น่าเก็บอยู่นะ ถุงก็กำลังเก็บหอยนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเย็นสบายคนก็นิยมมาเที่ยวกันนะคะ มาแคมปิ้งกันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยลมพัดเย็นสบายนะเป็นเกาะกลางน้ำ ว่ายน้ำนะคะ
เอาขวัญมาเลย
คือยุคือเดี๋ยวขู่มานะ
ตอนนี้ขวัญ
ทางกระมังโอ้เพื่อนเพื่อนหอยเยอะมากนี่ หอยค่ะหอยนะคะ อันนี้ต้นก้านเหลืองนะคะ เรามาชมกันนะคะว่าตอนนี้ เกาะก้านเหลืองเป็นยังไงบ้าง
เอาขวัญมาเลย
คือยุคือเดี๋ยวขู่มานะ
ตอนนี้ขวัญ
ทางกระมังโอ้เพื่อนเพื่อนหอยเยอะมากนี่ หอยค่ะหอย เย็นสบาย
ก็จัดนะนี่เขาเรียกว่าหอย
เย็นสบายชาวนา
เขาเรียกว่าหอย
เชอรี่
เชอรี่บอก
หอยเชอรี่นะคะอันนี้ต้นก้านเหลืองนะคะ เรามาชมกันนะคะว่าตอนนี้ เกาะก้านเหลืองเป็นยังไงบ้าง หอมกวางแค่
มา
มันจะขยายพันธุ์ได้เยอะมากของอยู่นั่น ขวัญ
เดินค่ะ
เรามาช่วยกัน
เอาขวัญมาเลย
คือยุคือเดี๋ยวขู่มานะ
ตอนนี้ขวัญ
ทางกระมังโอ้เพื่อนเพื่อนหอยเยอะมากนี่ หอยค่ะหอยก็จะประมาณนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ สถานที่
ไม่อยากเสียแต่เราอยากงมหอย
มาเลาะเขื่อนกันค่ะเอ้ยบอม อาวังเทียมเมฆหรือเกาะก้านเหลืองจะสวยงาม ไปโทรเฮออูเอา เธอน้องฟิล์มเอาถุงมาใส่ห่อใส่ไปเลย ไปหาถุงที่ไหนสัตว์
ของเขา
เข้าได้ทุกคนเลย หันมาชูนิ้ว หันมาชูนิ้วสิ อะเยเยเยอะเยเยเย หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เขามีหูหรือมั้งเนาะ
พี่เขากำลังเก็บหอยเชอรี่นะคะ
เขามีหูหรือมั้งเนาะหอยเชอรี่เนาะ
มันหลายแท้ มึงเนี่ยน้ำนี่ตัวมัน ลูกใหญ่ๆเลยวู้ เห็นอีโยฮนะต่อหน้าหันกันใหญ่แท้ ชื่อ ไปโทรเฮออูเอา เธอน้องฟิล์มเอาถุงมาใส่ห่อ
เอาขวัญมาเลย
คือยุคือเดี๋ยวขู่มานะ
ตอนนี้ขวัญ
ทางกระมังโอ้เพื่อนเพื่อนหอยเยอะมากนี่ หอยค่ะหอยวะ
ลูกใจ
ไก่ดอก
เขาถือ
ไม่อยากเสียแต่เราอยากงมหอย
มาเลาะเขื่อนกันค่ะเอ้ยบอม อาวังเทียมเมฆหรือเกาะก้านเหลืองจะสวยงามคนก็นิยมมาเที่ยวกันนะคะ มาแคมปิ้งกันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ
เอาขวัญมาเนี่ย
มันเดียว
มาดิ
คือยุคือเดี๋ยวขู่มานะ
มาเนี่ยขวัญ
คู่ทางกระมังโอ้เพื่อนเพื่อนหอยเยอะมากนี่ หอยค่ะหอยแล้ว คลิปไปนี้ก่อน ลูกใหญ่ๆเลยวู้ เห็นอีโยฮนะต่อหน้าหันกันใหญ่แท้ ก็จะประมาณนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ สถานที่ท่องกว้างแท้ มันจะขยายพันธุ์ได้เยอะมากของอยู่นั่น
เยอะค่ะ
เรามาช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บหอยวันนี้ สวยงามไหมคะ โอ้โหเรามาเก็บหอยกันนะคะ ได้เยอะ
เอาเล่นเอาคือได้รู้รถข้างนอก
น้องอาร์มจะลงน้ำได้ทุกคนเลย หันมาชูนิ้ว